ก็ได้นะครับ เพราะว่าโควิดระบาดนะครับ ก็ห่วงพี่ห่วงน้องคือกันนะ แล้วก็การสแต็กของผมมันอาจสิ ครับ พบกับผมนะครับ SUPERSATAK นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้สแต็ก บ่ได้เฮ็ดหยังให้สแต็กให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าก็อัดไว้หลายแล้วล่ะ แต่เพียงแต่ว่ายังบ่ทันได้ถึงเวลาปล่อยนะครับ คิดฮอดคิดถึงกันนะครับ ก็เข้าไปกดเบิ่งคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าโควิดระบาดนะครับ ก็ห่วงพี่ห่วงน้องคือกันนะ แล้วก็การสแต็กของผมมันอาจสิบ่คือชาวบ้านเขานะครับ ก็เลยยุติการปล่อยคลิปไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหลังโควิดซานะครับ เฮาก็กลับมาพ้อกันใหม่ได้อีกคือเก่านะครับ รับรองว่ามีว้าวปังแปลกกว่าเก่านะครับ รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับแฟนคลับที่รอเบิ่งคลิปจาก SUPERSATAK นะครับ ก็ให้อดใจรอนะครับ อีกบ่โดนนะครับ คิดว่าทางการนะฮะ เพิ่นน่าสิเฮ็ดให้เฮาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เพิ่นน่าสิเฮ็ดให้เฮาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับ ผมเชื่อว่าจั่งซั้นนะครับ ผมเชื่อว่าบ่มีหยังที่จะเฮ็ดให้อยู่กับเฮาตลอดไปนะครับ มันต้องดีขึ้นนะครับ ถึงเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ขอให้เฮาดูแลเจ้าของนะครับ อยากให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย
น่ะ
กินอย่างนี้เลยเหรอคะ
สแต็กแบบนี้ละ
โอ้ มดบ่กัดบ่คะน่ะ ป๊าด โอ้ ขนลุก โอ้ย ตายแล้ว มดกัดไหมคะ
เจ้าก็เบิ่งก็จะกัดบ่ล่ะเนี่ย
ป๊าด สุดยอดอะ โอ้โห อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งเหรอคะ อ้าว อีกตอนหนึ่งเด้อพี่น้อง ป๊าด โอ้
หวานมัน เปรี้ยว
หวานมันเปรี้ยว ทุกคนดูค่ะ โอ้ย มด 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 มดกัด อือหือ
มันก็บ่ติดหรอกเหรอ
ฮะ
ไม่ค่อยกินนะ ทางนี้เนาะ